นี่ ดอกนี่แม่ สี่ ปาด เพ่แหม นี่ เฮ้ย นี่แหม ตรงนี้สี่ดอก งามเลย ดอกน้อยๆ นี่ก่อนเด้อ อยู่เป็นครอบครัวเลยเจ้า ตรงนี้นะ โอ้ โอ้ย ไข่นั่น นี่ไข่ ไป พี่น้อง บนนี่อีกไข่ สวัสดีเจ้า พบกับแพง บรรยากาศในป่าอีกนะเจ้าเนาะ วันนี้มาอีกป่าหนึ่งนะ เปลี่ยนป่าใหม่ อ่ะ ลุ้นตวยกั๋นวันนี้เฮาหมานหรือเปล่านะเจ้า ป่านี้ก็บอกเลยว่า ปีที่แล้วเคยมา แต่ขึ้นชื่อว่าทากหลายมาก เจอแล้วเจ้า ดอกแรกแหกหมานเจ้า เห็ดผึ้งขาว ดอกใหญ่ๆ เห็ดผึ้งขาลายเจ้า อุ้ย ดอกอ้วนๆ เลยเนาะ ว้าย เหลืองๆ เจ้า พี่น้อง อุ้ย เห็ดมันปู นู่น ไปถึงนู่นเจ้า อู้ ยาว ฟังปุ้นเลย เดี๋ยวเนี่ย นี่ นี่อีก โอ้ย ปุ้นเจ้า นี่เจ้า ปุ้น เจ้า เก็บกั๋นเจ้า นี่ ดอกนี่แม่ พอดี ตัดได้เปื่อยเน่อ ตรงนี้ขามันจะเหนียวนะเจ้า นี่ ตัดแบบนี้เลย หมดอ่ะ ต้องคัดเอาตี้มันดีหน่อยเจ้า อันตี้เปื่อยล้ำเฮาป่อยนะเจ้า มันก็จะเหลือเชื้อไว้ปี๋หน้าเนาะ ได้หมกละ นี่แพงเก็บเห็ดผึ้งขาแข็งมาตวยเจ้า เห็ดผึ้ง ผึ้งแดงเจ้า โอ้ย สองดอกนี่น่าจะได้นะ เฮ้ย มาหมู่มันเจ้า ไปหมด แดง เห็ดแดงขาเน่านะเจ้า แกงหวานๆ ดอกน้อยๆ ว้าย เห็ดระโงกเจ้า นี่ สี่ ปาด เพ่แหม นี่ เฮ้ย นี่แหม ตรงนี้สี่ดอก งามเลย ดอกน้อยๆ นี่ก่อนเด้อ อยู่เป็นครอบครัวเลยเจ้า ตรงนี้นะ สี่ จ้ะ ได้แต่ใหญ่ว่ะ นี่ อุ้ย กับงามเลย โอ้ย เห็ดผึ้งข้าวเจ้า ดอกกำลังสวยเลยพี่น้อง ข้าว เดี๋ยวก่อน ขาเน่าเนอะ เห็ดผึ้งขาแข็งเจ้า ออกหมู่เลยเจ้า โอ้ย อันนี้บ่ใจ้เห็ดระโงกเด้อ เห็ดตาเบื่อ เห็ดอันนี้นี่ ดอกมันค่อนข้างที่จะเหนียว จะแข็ง บ่ค่อยเปื่อยดีเจ้า แกงกะลำไป นี่คือเห็ดที่คล้ายเห็ดระโงกเจ้า น้องเห็นก่อ นี่ อันนี้กินบ่ได้เนอะ เนี่ย อันตรายเจ้า นี่ ดูข้างบนหลังสปอร์เป็นสีขาวๆ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งข้าวเหนียวเจ้า แกงหวานๆ เลยเนี่ย ลำสุดๆ เลยเนี่ย ผึ้งขาแข็ง ขาแข็งหรือเห็ดผึ้งขาคนเนี่ย ขามันแข็ง ส่วนมากขาบ่ลำ กิ๋นดอกเจ้า นี่ตัดออกหลายๆ ก็ได้ แดงขาเน่า ดอกแข็งอยู่เจ้า บาน บานแต่มันแข็งเน่อ มันบ่เปื่อย โอ้ย เห็ดผึ้งข้าวดอกนี้เน่าละ ว้าย เห็ดระโงกบาน โอ้ย มีดอกจูมเจ้า นี่ เห็นสอง อุ้ย มีดอกน้อยนี่ดอกเจ้า มาดอกน้อยๆ โอ้ย เห็ดผึ้งดำ ทำไมมีดอกเดียว โอ้ ดอกอ้วนๆ ดอกใหญ่ๆ งามๆ มากเลยอะ เห็ดผึ้งดอกนึ่ง พุ้น เห็ดผึ้งข้าวเหนียวเจ้า เหลืองๆ ได้ก่อจ้าเนาะ เปื่อยหรือเปล่าน่ะ อุ้ย ได้ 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 นี่ ได้ เอา ไปหากั๋นต่อเจ้า นี่ วันนี้แฮงเป๋นตะกร้าใหญ่เลยนะเจ้า วันนี้เอามาตะกร้าเดียว โอ้ย มันดอก มันก็ หายังไงนี่ หาอยู่บนสันดอย อุ้ย แฮงเจอเห็ดผึ้งขาแข็งเจ้า สีมันจะกลืนๆ กับใบไม้นะเจ้า หาอีกเจ้าเจ้า <laughs> ตรงนี้ยังบ่ชัวร์นะ ว่าจะเป๋นทาก ตรงตี้ไปเนี่ย ทากหลาย อุ้ย พี่เอ็มเอ้ย อุ้ย เห็ดบาน โอ้ย เสียดายเห็ดระโงกพ่อเอ้ย กี่ดอกอ่ะ โห เห็ดผึ้งข้าวก็ไปละ โอ้ย เห็ดขาแข็งเจ้า เห็ดผึ้งขาแข็ง ได้ก่อนนะเจ้า ต้องดูว่ามันเปื่อยก่อน เออ ได้อยู่ ได้อยู่
โอ้ย ดีทีเดียวเลย เก็บเห็ดขาคน
ครับ เห็ดเหลืองๆ โอ้ เห็ดผึ้งข้าวเหนียว โอ้ย เห็ดผึ้งเทียน นี่ โอ้ย พอละ งามมาก ผึ้งเทียน นี่ ขาแข็ง เปื่อยแล้ว โอ้ เห็ดผึ้งแดงคาม ดอกนี่ จุ่มงามๆ เลยอ่ะ โอ้ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขาขนนั่นแหละ แต่เป็นราเจ้า โอ้ หลายหลาย ได้กะเจ้านะ มาเปื่อยหรือเปล่านะเจ้า นี่เปื่อย อีกดอกนึง เห็ดผึ้งขาลาย จุ่มเลย โอ้ ตรงนี้บ่ได้ ตรงนี้เป็นรา ตรงนี้ก็รา โอ้ย ได้ดอกเดียวเจ้า นี่ดอกนึง เจอแล้ว เจอแล้ว เห็ดผึ้งดำเจ้า ตรงนี้ปีแรกมันเกิดหลายหลายนะ โฮมนี่นะเจ้า เห็นหั้นสามดอก เฮ้ย นี่อีกสาม อุ้ย มีเห็ดละโงกบานอยู่ปุ้นเจ้า สามดอก ขนาดแบบสวยๆ เลย ชอบแบบนี้แหละ โอ้ย สี่ดอก ห้าดอกเลยเจ้า โอ้ มีดอกน้อย ซ่อน ตอนนี้ฝนตกมารินๆ อีกแล้วเจ้า ไปหากันอีก เฮ้ย พี่น้อง ขาวๆ แม่นก็ แม่นไข่เห็ดหรือเปล่า ดูก่อนเจ้า ไหน โอ้ย ไข่เห็ดละโงก โอ้ย โอ้ย ไข่นั่น โอ้โห ไป พี่น้อง บนนี่อีกไข่ เห็ดละโงกขาว หาเกี่ยวก่อนนะเจ้า เอ๊ะ บ่มั่นใจนะนี่ มาเอาดีกว่า ว้าย นี่ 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 ไข่นี่ โอ้ย ดอก เนาะ กำลังโผล่ออกจากไข่ โอ้ย ดอกนี้นะ น้อง ผึ้งเข้า โอ้ย มาได้เป็นลา เห็ดผึ้งเข้า เข้าใหญ่ โอ้ย ได้ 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 มาได้เท่าเด้อ ได้อยู่ ขากลับระหว่างทางเจ้า นี่ เจอไข่หั้นเจ้า ไข่นะ ไข่เดียวแม่นก่อ มีก่อ ดูเผื่อมันมีหมู่มีจุมเจ้า ไข่เดียวโดดๆ ไข่งู นี่ ดู ไข่ใหญ่ๆ ไข่เป็ดเลยนะเจ้านี่ ข้าวไร่ชาวบ้านเจ้า เห็ดผึ้งดำเจ้า เอามากินของดำต่อเลย นี่ โอ้ย งามๆ สามดอก สามดอกเห็ดผึ้งดำเจ้า ตรงนี้เจ้า อยู่ตรงนี้ โอ้ย จุ่มสวยมาก ดอก โอ้ย สะออนดอกเนี่ย โอ้ย ตรงนี้หน่อยสิ นี่ ตัวเคลียร์ไปแล้ว โอ้ ตัวนี้เป็นรา นี่ นี่ นี่ได้หรือเปล่า โอ้ย บ่ได้เจ้า ดอกกะลา ขากะลา ผึ้งนกยูงเจ้า มีดอกเดียวเนาะ ดอกงามๆ เลย อื้อหือ ขาดละ นี่บ่ได้ นี่ก็เปื่อย โอ้ย เกือบไปเจ้า โอ้ย บ่ได้กะ ได้ก่อละ ได้ ขากลับเจ้า โอ้ย น้อง <laughs> ปากั๋นเดินผ่านเจ้าตะกี้ เนาะ โอ้ย พี่น้อง เนี่ย โดนเตะเลย นี่ ตรงนี้บ่ได้ บ่ได้เปื่อย ได้ตรงนี้ นี่ ฮะ ได้สามดอกกั๋น จ้า เห็ดมันปูเจ้า ดอก อุ้ย เนาะ ใหญ่ๆ นี่อีกเจ้า อันดอกนี้อาจจะเปื่อย นี่ ตอนนี้เราหากับ อุ้ย เลยเห็ดระโงก บานปะเวอไปหมด อุ้ย มีจุ่มหั้นดอกอะพ่อ เก็บซะ เฮ้ย เมื่อเช้าอาจจะเป็นไข่หรือเปล่า
เห็นแล้วนะอันนี้แต่ไม่เห็นจุ่มนี้
อุ้ยพอก็ได้ นะ ไป เจ้าเนาะก่อนมาบ้านนะเจ้าเดี๋ยวเขามาดูผลงานการหาของเขาวันนี้ก่อนนะเจ้าเนาะวันนี้แพงเอาตะกร้าใหญ่มาเด้อมาดูของแพงกันเจ้านี่โอ้แพงก็ได้เห็ดละโงกนะเจ้าเนาะเห็ดผึ้งดำนะเห็ดผึ้งเข้านะก็พอได้นะเจ้าเนาะบ่ค่อยร้ายนะเจ้านี่ ส่วนข้างล่างนะเจ้าเนาะจะเป็นเห็ดก็เห็ดมันปูนะจ๊ะมันปูใหญ่เนาะในหมู่หนึ่งนะนี่ของบ่าวไทยบ้านเจ้า
ได้น้อยหนึ่ง
อู้ดอกงามๆเนาะเห็ด
<laughs> บ่เต็มตาซ้ำ
ผึ้งข้าวเหนียวจ้ะเห็ดผึ้งนะเห็ดละโงกนะเจ้าเนาะอ้าวแล้วก็เห็ดตะไคร้อุ้ยพี่น้อง
นี่เห็ดตะไคร้ผมได้หมู่หนึ่ง
นี่แต่นี่ โอ้ยงาม
เอาสี่ดอกนี้ใส่ตากะเต็มพอดีเนาะ
เต็มนะโอ้สะออนดอกนี่นะพอเนาะ
<laughs> พูดอะจุ่มว่าไงจุ่มมัน
งามๆเลยอ่ะก็ถือว่าหมานอยู่นะเจ้าดอยนี้ปีนี้กำลังมาครั้งแรกนะเจ้าเนาะดอยบ่ค่อยใหญ่นะเจ้าแต่ต้อง ดูดีๆเนาะลุยกับน้องเจ้าทีมเป็นหน่อยหนึ่ง <laughs> จงถัก อ่ะเอาละเจ้าเนาะได้สำหรับคลิปนี้นะเจ้าแพงก็ขอฝากคลิปเพียงแต่อีเจ้าขอบคุณทุกการรับชมแพงจนถึงท้ายคลิปนะเจ้าเนาะคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ